สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลทำบุญว่างอีกแล้วนะคะ เป็นช่วงเดือนห้านะคะ อ่า เราก็จะทำต้มกันด้วยนะคะ ต้มสามเหลี่ยม หรือว่าต้มใบกะพ้อนะคะ แช่ข้าวเหนียวก่อนนะคะ ดาด้าจะเขียนคำอธิบายเอาไว้ บนคลิปวิดีโอด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ ทำไว้หลายวันแล้ว แล้วก็ได้โหลดไว้ในแอปแดงแล้วด้วยนะคะ ก็จะมีเสียงเพลง ก็จะเอาเสียงเพลงออกนะ อันนี้ก็ ดาด้าจะมาทำ รังต้มนะ ไม่รู้ว่าที่เอิญเขา เรียกว่ารังต้มกันไหมนะคะ ภาษาใต้ รังต้มนะคะ หรือว่าโพ่งต้มนะ แล้วแต่บางที่นะคะ เราก็จะพับหนึ่งพับสองพับสามนะคะ เสร็จแล้วก็ ก็จะรีดหรือว่าดึงนะใบกะพ้อนะคะ แล้วก็จะม้วนเข้าหาตัวเองนะคะ ทำเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ มุมสามเหลี่ยม แล้วก็ ใส่เข้าไป ในมุมเนี่ยค่ะ มุมที่เราพับเอาไว้นะคะ เนี่ยก็จะได้แบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ย ทำรังต้มเนี่ย ดาด้าได้สอนวิธีทำเอาไว้ หลายคลิปวิดีโอมากๆเลยนะคะ
เราก็รีดรีด รีดรีดอย่างนี้นะคะ รีดรีดรูดรูดอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ขอดนะคะ คนใต้เรียกว่าคอดคอดโซ่งคอดโซ่งนะคะ ทำทำมุมอย่างนี้ พับนะคะ น้องถ่ายนิ่งๆหน่อย ถ่ายเห็นมือป้าด้วยนะ
พับหนึ่งนะคะ พับสอง พับสาม พับสี่นะ แล้วเราก็ ทำมุมเหมือนเดิมนะคะ นี่ ดึงออกไปเลยนะ เพื่อให้ใบกะพ้อของเขายืดและก็ให้ตัวนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ หลานถ่ายนะ ในคลิปจริงๆมีเสียงนะ ดาด้าก็บ่นไปเรื่อยนะคะ บ่นหลานไปด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บเอาไว้นะคะ อันนี้ก็ปอกมะพร้าวนะคะ ที่บ้านเนี่ย จะไม่ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่หอมค่ะ ก็ส่วนมากก็จะไปสอยมะพร้าวเองนะ ก็จะขูดคั้นกะทิเองนะคะ ทำขนมเนี่ย เราจะใช้เป็นมะพร้าวเขียวนะ น้ำกะทิเขาจะหวานนะคะ แล้วก็ ไม่เหม็นหืนด้วยนะ เขาไม่เหม็นสาบนะ มะพร้าวแก่นะคะ เนี่ย เราก็จะคั้นเองนะ อันนี้จะเอาแต่หัวอย่างเดียวนะคะ ใช้แต่หัวกะทิล้วนๆเลยนะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ส่วนผสมในการผัดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวกับหัวกะทิเนี่ยใช้ปริมาณเท่ากันเลยนะ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัม ก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยกรัมนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะ ก็ชิมรสก็ได้ค่ะ ชิมให้ออกแบบว่าพอเค็มๆปะแล่มปะแล่มนิดหน่อยนะ เคี่ยวจนหัวกะทิเข้มข้นนะคะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวของเราเนี่ยค่ะที่ เราสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ผัดจนมัดนะ ผัดแบบนี้เลยนะคะ อย่าผัดให้สุกเกินนะ เพราะเดี๋ยวข้าวเหนียวของเราเนี่ยเขาจะแฉะนะคะ แฉะแล้วก็จะไม่อร่อยนะ คนใต้ก็จะเรียกว่าเหนียวเปียกนะคะ อ่าอันนี้ที่ผัดแบบไม่ใส่ถั่วเนี่ย ดาด้าก็ไม่ได้ อ่าไม่ได้ทำต้มเองนะคะ เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนห่อลูกนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนห่อนะคะ อย่าให้โม้เลยจริงๆไม่ถ่ายนั่นแหละดีแล้ว เพราะว่าดาด้าห่อไม่สวยนะคะทุกคน อ่าอะไรที่มาแบบประดิษฐ์ประดอยเนี่ยดาด้าทำไม่สวยสักอย่างนึงเลยนะ ขนมก็เหมือนกันนะ อ่านี่ก็สุกแล้วนะ อ่า ใช้วิธีต้มหรือนึ่งก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราต้มเนี่ย ถ้าเกิดว่าลูกเยอะเนี่ยเราก็ต้มนานหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดว่าลูกไม่เยอะก็ต้มประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ใส่ถั่วเราก็เอาถั่วไปต้มก่อนนะคะ หรือว่านึ่งก็ได้นะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถั่วของเราจะแข็งนะ อันนี้ก็น้องๆที่ทำงานนะคะ ทำโพงต้มนะ ทำรังต้มนะ นี่ยอดใบพ้อเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะ อ่า ในแอปแดงดาด้าก็มีอ่าคลิปที่ไปหา อ่ายอดพ้อนะ ยอดใบกะพ้อในสวนพ่อนะ อ่าเนี่ย รีดเอาไว้แบบนี้ก็ได้นะ ใส่กระสอบเอาไว้นะ อ่าพอเขานิ่มๆเนี่ย หรือว่าเขาโดนแดดหน่อยนึงอ่ะ อ่าเขาจะมีความนิ่มเวลาที่เราอ่าแทงต้มนะ เราก็จะแทงง่ายนะคะ อ่า ใบกะพ้อเนี่ย เล็กใหญ่ก็ตามชอบเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวดาด้าเองเนี่ยเป็นคนที่ อ่าชอบใบกะพ้อเล็กนะ ใบกะพ้อเขามีหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าอย่าถามเลยว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะ ดาด้าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ อ่า เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีหลายสีนะเนี่ย สีแบบที่อ่าเขียวๆอ่อนๆอย่างเงี้ยนะเขาจะแทงแล้วสวยนะทุกคนเพราะว่าเป็นใบที่บางนะ เป็นยอดกระเพาะแบบบางเขาจะมียอดแบบหนาด้วยนะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะอ่าเนี่ย น้องกำลังทำอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย เราก็จะทำ ใบกระเพาะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ เอาข้าวเหนียวของเรานะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กด ใช้มือกดนะ แล้วก็พับ อ่าพับเข้าหาตัวเองนะคะ พับหนึ่งพับสองแล้วก็ทำเป็นมุม จริงๆเนี่ยการทำเป็นมุมเนี่ยมันมีวิธีทำอยู่หลายแบบนะนี้ก็แล้วแต่ความถนัดด้วยนะ อ่าแต่ว่าเพื่อนๆจะทำแบบที่ดาด้าถ่ายให้ดูก็ได้นะคะ อ่าก็ทำง่ายดีนะ อ่านี่ก็จะได้แบบนี้ อ่า จริงๆเนี่ยคนที่ทำข้าวต้มใบกะพ้อสวยมากเลยนะคือคุณพ่อดาด้านะ คุณพ่อเป็นคนทำสวยมากเลยนะอันนี้ก็เตรียมใบตองเพราะว่ามีทำขนมอย่างอื่นด้วยนะมีข้าวต้มมัดด้วยนะคะ ใบตองหรือว่าใบกล้วยนั่นแหละค่ะ สุกแล้วดาด้าจะมาแกะให้ดูนะคะนี่ อ่า ลูกเล็กๆนี่กำลังทานเลยนะคะสวยเลยนะ ข้าวเหนียวไม่เปียกด้วยมันดีมากเลย มันจนแบบว่าน้ำมันออกมาข้างนอกเลยนะคะทุกคนนี่ดาด้าให้ดูอันนี้ที่คุณพ่อห่อเห็นไหมคะสวยมากเลยไปลองทำกันดูนะคะ